ทำอะไรลูกไปไหน ชิโร่อยู่ไหนล่ะชิโร่อยู่ไหน ชิโร่อยู่ไหน ค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งอะไรลูก ก้อนหินเล่นดีๆเด้อ ชิโร่ชิโร่ชิโร่ อะไรลูก หืม มันทำอะไร บอกพ่อหน่อย ไม่หนาวเหรอ ฮะ ลมแรงขนาดนี้ไม่หนาวเหรอ ฮะ